พบกับผมนุ่มนิ่มในช่องนุ่มนิ่มรีวิวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Ford Everest Titanium Plus สี่คูณสอง กับสี Deep Crystal Blue ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Victor นะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตหน้า Victor นะครับ อ่า และก็ตัวด้านไฟข้างหน้าของเรานะครับ ใส่เป็นชุดครอบโครเมียมนะครับ ครอบไฟด้านหลังก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นได้ว่าชุดครอบโครเมียมนะครับ จะเข้ากับแก้มด้านข้าง แล้วก็กระจกด้านข้าง แล้วก็ในส่วนของประตูมือจับก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะใส่ซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะใส่เป็นแม็กอัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางมอนสเตอร์นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เราก็จะใส่เป็นชุดสเกิร์ตของ victor นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับปลายท่อคู่นะครับ ด้านหลังตรงคำว่า everest นะครับ ตัวนี้เวลาเหยียบไฟถอยนะครับ จะขึ้นเป็นไฟสีแดงนะครับ เวลาเหยียบไฟถอยและก็ไฟเบรกนะครับ ก็จะเป็นขึ้นไฟให้นะครับ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับนุ่มนิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Line แอดหรือว่าเพจรถใหม่ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจนะครับ นุ่มจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบสวยๆเลยนะครับ หรือต้องการอยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามนุ่มนิ่มเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นุ่มขออนุญาตจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ